สวัสดีค่ะ วันนี้ดูรายการโหนกระแสนะขำมากเลยนะขำคนที่หลอกคนไทยด้วยกันนะคะ แถได้ดีมากเลยนะคะ <laughs> ไม่มีหรอกค่ะ หาแฟนฝรั่งเราต้องมาเสียตังค์อย่างเงี้ยนะคะ ฝรั่งที่ไหนเขาจะมาหลอกเราไม่มีอะค่ะ มีแต่เราจะไปหลอกเขานะคะในเรื่องกิริยามารยาทของเรานะคะ ไม่ต้องให้ใครมาสอนเราค่ะ ฝรั่งเขาไม่สนใจ ฝรั่งเขาไม่แคร์หรอกค่ะเราเห็นผู้หญิงทำงานกลางคืนนะคะ มีแต่ฝรั่งหล่อๆนะคะ มาให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เขาชอบอย่างนั้นนะคะ ฝรั่งเขาชอบคนสนุกสนานนะคะ entertain นะคะโหวกเวกโวยวายนั่นแหละค่ะ ได้แต่หล่อๆดีๆไปนะคะ อย่างคนไทยอย่างเรานะคะ ถ้าไม่อยากเปลืองเนื้อเปลืองตัวนะคะ ก็แชทเอานะคะ หาคู่เราก็หาคู่ด้วยการแชทเหมือนกันนะคะ อยู่นี้นะคะไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเราเข้าเว็บหาคู่นะคะ แต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ สมัยก่อนเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ เราไม่มีอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะคะ ไม่มี Facebook ไม่มีมือถือแบบนี้ทุกคนนะคะ เวลาแชทหาฝรั่งทีก็เข้าในร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เว็บหาคู่นะคะ เท่านั้นนะคะ แต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ แชทใน Facebook ใน Skype TikTok หรือว่าที่เป็นที่นิยมที่สวีเดนนะคะ Snapchat นะคะ ที่เขาแชทคุยกันนะคะ เห็นหน้าใครหล่อก็คลิกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเห็นรูปเราถ้าถูกใจเขาคลิกกลับนะคะ แล้วก็คุยกันเป็นเพื่อนนะคะ ฝึกภาษาไปในตัวนะคะ เปิด Google เอานะคะ ครั้งแรกอาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะเราคุยไปคุยมาพิมพ์ไปนะคะ เราก็จะเก่งขึ้นนะคะ แล้วเป็นประโยชน์กับตัวเราด้วยนะคะ เวลาสมมติเราได้สามีฝรั่งนะคะ มาอยู่เมืองนอกนะคะ ภาษาเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เราสามารถหางานทำได้นะคะ คนที่นี่นะคะ ถ้าเรามาอยู่จริง ๆนะคะ เขาไม่พึ่งพาสามีนะคะ บางคนนะคะ ครอบครัวนะคะ ผู้หญิงอ่ะการงานดีกว่าผู้ชายนะคะ ผู้ชายพึ่งผู้หญิงก็มีนะคะ อย่างสวีเดนเราว่าเขาหาแฟนง่ายนะคะ เขาชอบรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แค่ในหมู่บ้านเรานะคะ เขาก็จะมีนัดกันดูฟุตบอลนะคะ บางทีก็เล่นโบว์ลิ่ง บางทีก็เข้าสู่หน้าร้อนนะคะ ก็จะมีงานหน้าร้อนนะคะ เข้าสู่งานเทศกาลกั้งนะคะ ตกกั้งนะคะ แล้วก็มีเทศกาลตกกั้งนะคะ แล้วก็มาดื่มกินรวมกลุ่มดื่มกินกันนะคะ แล้วก็เต้นรำกันสนุกสนานนะคะ ใครหาคู่ไม่มีคู่ก็หาคู่ได้ง่าย ๆนะคะ ที่นี่นะคะ แต่ฝรั่งก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่เขาชอบผู้หญิงไทยนะคะ ผู้หญิงสวีเดนนะคะ เก่งมากนะคะ เก่งกว่าผู้ชายอีกนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาสอนให้ทุกคนเสมอภาค อย่างข้างบ้านเรานะคะ ผู้หญิงนะคะ เปลี่ยนวอลเปเปอร์เองนะคะ ผู้ชายทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ทาสีบ้านเองนะคะก็เก่งมากเลยนะคะ งานบ้านงานเรือนเขาเก่ง งานสวนงานอะไรที่นี่นะคะ เขาเก่งพอๆกับผู้ชายเลยนะคะ ถ้าจะหาสามีสามีฝรั่งที่เขาส่งเงินมาให้แล้วใช้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ น้อยนะคะ ไม่ค่อยมีคนโชคดีแบบนั้นนะคะ ส่วนถ้าเราจะหาสามีฝรั่งแล้วเราได้อนาคตที่ดีนะคะ มาทำงานเมืองนอกนะคะ เราก็แนะนำให้ฝึกภาษานะคะ ส่วนที่การมาอยู่เมืองนอกนะคะ เราก็ได้รับโอกาสดีๆมากมายนะคะ อย่างเช่นรัฐบาลสวีเดนนะคะ เขาก็ถ้าเราเริ่มมาเหยียบที่สวีเดนนะคะ เราก็ต้องไปเรียนภาษานะคะ เรียนภาษาเขาก็สอนให้เราฟรีนะคะ ถึงเราไม่มีวุฒิปริญญาอะไรมาจากเมืองไทยนะคะ จบแค่ม หก ม สาม นะคะ เราก็สามารถมาเริ่มต้นใหม่เรียนที่นี่นะคะ อยากเรียนเป็นเชฟระดับอาชีพ เขาก็สอนให้ฟรีนะคะ มีเงิน มีเงินให้เราเรียนด้วยนะคะ เราเวลาเราได้ใบประกาศนะคะ เราสามารถในทำไปทำงานได้ทั่ว อี ยู นะคะ ในยุโรปนะคะ ใบประกาศใบเดียวนะคะ นี่คือเขาให้ความสำคัญกับการศึกษามากนะคะ คนสวีเดนนะคะ ถ้าเราไม่มีภาระที่เมืองไทยเยอะนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆที่มาเริ่มมาอยู่ที่สวีเดนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ และใบประกาศนี่สำคัญมากนะคะ สมมุติเราอาศัยอยู่ที่สวีเดนนะคะ เราอยากไปทำงานที่อังกฤษ ที่ฟินแลนด์ ที่ทั่วยุโรปนะคะ เราสามารถได้ใบประกาศใบนี้สมัครงานที่ไหนก็ได้นะคะ ในยุโรปนะคะ อย่างเช่นตอนที่เราไปเรียนนะคะ เป็นเชฟนะคะ ที่สวีเดนนะคะ เวลาจะไปเขาจะมีฝึกงานใช่ไหมคะ เราสามารถไปฝึกงานในยุโรปได้นะคะ ไปที่เชฟดังๆก็ได้นะคะ เราก็สมัครไปได้นะคะ เขาจะมีเงินเบี้ยเลี้ยงให้นะคะ เราเสียดายมากเลยนะคะ เรามีลูกนะคะ สามีก็ทำงานนะคะ ไม่มีคนดูลูกให้นะคะ เสียดายโอกาสดีๆนะคะ ถ้าเราได้ไปฝึกงานที่ใหญ่ๆนะคะ ที่ดีๆนะคะ โอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานเยอะมากนะคะ นี่แหละค่ะคือข้อดีของการมาอยู่ที่สวีเดนนะคะ ไม่ได้พึ่งพาฝรั่งนะคะ แต่พึ่งพาตัวเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ผู้หญิงไทยไม่ค่อยได้เรียนหรอกค่ะ เพราะว่าพอเราแต่งงานกับสามีฝรั่งนะคะ คนทางบ้านก็คาดหวังให้เราส่งเงินนะคะ การเรียนที่สวีเดนนะคะ เขาก็ให้เงินเบี้ยเรียนก็จริงนะคะ แต่ไม่ได้ให้เยอะนะคะ ก็ให้พอเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็จะทำงานเลยค่ะ ผู้หญิงไทยที่อยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้เรียนนะคะ เสียดายโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องเว็บเดทหาคู่ในสวีเดนนะคะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาเดทหาคู่เพื่อเป็นคู่นอนเฉยๆนะคะ ไม่ได้คู่รักคู่อะไรนะคะที่นี่นะคะ มาบ่นให้ฟังยาวนะคะ แต่อย่าเพิ่งไปหมดหวังนะคะ การหาคู่ก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ในเว็บแชทต่างๆนะคะ อย่าไปเสียเงินให้เขานะคะ อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะ เราต้องช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองนะคะ เพราะมาอยู่เมืองนอกนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างนะคะ ต้องทำให้ได้เหมือนผู้หญิงฝรั่งนะคะ ยิ่งหนักกว่านะคะ อยู่เมืองไทยสบายกว่าเยอะเลยค่ะ